สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มีทรัพย์ ฝากทุกท่านกด Like กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องไว้ด้วยนะครับ หมอไก่ฟาด3ดวงวันเกิดสุดปัง ดวงการเงินดีเลิศมีโชคมีลาภแถมฝันจะเป็นจริง สำหรับช่วงนี้ดวงในรอบสัปดาห์นี้เน้น3วันเกิด ดวงการเงินมีโชคมีลาภฝันเป็นจริงจะมีคนเกิดวันไหนบ้างไปดูกันเลย ล่าสุดนักพยากรณ์สาวสวยเธอคนนี้ออกมาเผยดวงอีกครั้ง หมอไก่พาทินีหรือหมอไก่คนสวยของสายมูนักพยากรณ์สาวสวยชื่อดังหมอไก่คนงามได้ออกมาเปิดดวงทำนายทายทักถึงดวงชะตา7วันเกิดเอาไว้ว่า3วันเกิดต่อไปนี้คุณจะมีโชคลาภฝันเป็นจริงได้แก่อุ๊ยลุ้นมากที่สุด หมอไก่ฟาดดวง3วันเกิดดวงการเงินดีมีโชคมีลาภฝันเป็นจริงได้แก่วันเกิดนี้นะจ๊ะทุกคนเช็คนะจ๊ะ มีวันอะไรบ้าง 1. คนเกิดวันพฤหัสบดี คุณได้ผ่านช่วงที่หนักหน่วงที่สุดมาแล้วต่อจากนี้จะเจอแต่สิ่งดีๆความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้วคนเกิดวันจันทร์ได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลัก และคนเกิดวันอังคารการงานดีเงินมาไม่ว่าทำอะไรก็สำเร็จสมหวัง หมอลักษณ์ฟันธง2ราศีได้เวลาปลดหนี้ก้อนโต โหรฟันธงลักษณ์ เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้ถึงเวลาได้ปลดหนี้ก้อนโตผ่านรายการศึก 12 ราศีฟันธง กลับมาแล้วกับคำทำนายดวงชะตาทุกวันอาทิตย์รายการศึก 12 ราศีหากใครพลาดมาฟังทางนี้เลยครับ โดยหมอลักษณ์ เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้ถึงเวลาได้ปลดหนี้ก้อนโตผ่านรายการศึก 12 ราศีฟันธง ราศีที่จะมีเกณฑ์ได้ปลดหนี้ได้แก่ราศีตุลเกิดระหว่าง 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนและราศีเมษเกิดระหว่าง 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ในช่วงนี้ปลดหนี้ก้อนโตคำว่าปลดหนี้แปลว่าคุณเป็นหนี้วินัยหนี้หลายอย่างหลายสถาน หนี้ซื้อบ้านซื้อรถธุรกิจหนี้อะไรก็ตามทีเป็นหนี้ต้องใช้ เริ่มวันที่ 19 เมษายนดาวพฤหัสบดียกมาทับคนเกิดราศีเมษ เล็งคนเกิดราศีตุล ดวงดาวนี้เป็นดาวประธาน ของฝ่ายสุภเคราะห์เรื่องของโชคลาภความสำเร็จที่จะเกิดจากผลบุญเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตาเพราะฉะนั้นน่ะบ้านรถที่ดิน ติดหนี้จะหมด 1. ตั้งใจจะใช้หนี้เขาก่อนเพราะเรามีหนี้สิน 2. ทำบุญอย่างต่อเนื่อง 3. สำคัญนะ หาคุณสมบัติวิเศษของตัวเองว่าตัวเองนั้นทำอะไรที่จะตั้งหลักตั้งตัวได้ นายกคนต่อไปคือใคร ดวงเมืองปี 2566 ด้วยหมอลักษณ์ เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่า นายกคนต่อไปคือใคร ด้วยหมอลักษณ์ เรขานิเทศ ได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถาม นายกคนต่อไปคือใคร ในรายการสามแซ่บ คำทำนายดวงเมืองปี 2566 โดยหมอลักษณ์ เรขานิเทศ นายกคือใคร มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุน ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกินการใช้การลงทุน เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาธรรมอย่าหมดแรงอ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่น วัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม วัดพระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศมีมาแน่นอน เพราะราหูทับชะตา หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ในช่วงนี้ดีสุดขั้ว ชั่วสุดขีด บุญห้ามขาด กลับมาแล้วกับคำทำนายของหมอลักษณ์ฟันธงในรายการศึก 12 ราศี มาฟังกันเลยครับ สรุปมาให้แล้ว ด้วยหมอลักษณ์ เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้ดีสุดขั้ว ชั่วสุดขีดผ่านทางรายการ 12 ราศีฟันธง ราศีที่จะมีเกณฑ์เป็นดั่งคำทำนายได้แก่ราศีพฤษภ เกิดระหว่าง 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ในช่วงนี้ดีสุดขั้วชั่วสุดขีด นับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ดาวมฤตยูโคจรเข้าทับเรือนชะตา มันคือจุดแปรปรวน เปลี่ยนแปลงดีร้ายดีชั่ว สลับสับเปลี่ยน ชาวลัคนาราศีพฤษภ จึงต้องตั้งสติ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 เป็นจุดที่ประมาทไม่ได้ ความประมาทในครั้งนี้และช่วงนี้จะมีปัญหา สิ่งใดที่เคยไว้ใจ สิ่งใดที่เคยทำไปแล้ว เคยเกิด ก็ไม่แน่ว่าจะเกิด ไม่แน่ว่าจะมี ไม่แน่ว่าจะเป็น ถ้ามันเป็นดีสุดขั้ว ก็จากเหตุปัจจัยว่า คิดดีพูดดีทำดี สุดกำลัง บุญอย่าขาด จากนี้ไป 7 ปี เลยนะ ต้องระวัง ของมูตัวช่วย เสริมเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี พระราหูทรงครุฑ หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่มีเกณฑ์ได้พบรักต่างแดน คือราศีอะไร โหรฟันธง ลักษณ์ เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์พบรักต่างแดน ผ่านทางรายการศึก 12 ราศีฟันธง กลับมาแล้วกับคำทำนายดวงชะตา ทุกวันอาทิตย์ รายการศึก 12 ราศีหากใครพลาด มาฟังทางนี้เลยครับ สรุปมาให้แล้ว โดยหมอลักษณ์ เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์พบรักต่างแดน ได้แก่ราศีตุลเกิดระหว่าง 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ในช่วงนี้ พบรักต่างแดน คำว่าพบรักต่างแดน ตีความได้หลายความหมาย แปลว่าคู่รักก็ได้ หุ้นส่วนก็ได้ ต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ แต่ยังไม่ได้สรุปนะว่า คือคู่แท้ คู่แท้จะต้องเรียนรู้กันไปเอง 1. ใครโสดอาจจะแปลว่าไปเรียนแล้วเจอกัน ไปเที่ยวแล้วเจอกัน 2. อาจจะแปลว่าเรื่องของการติดต่อสื่อสาร สื่อโซเชียล แต่นี้นะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ดูใจ อย่าเพิ่งหลงนะ อันตราย 3. เรื่องของหุ้นอาจจะมีการทำเรื่องของงานในต่างถิ่นต่างแดน ธุรกรรมธุรกิจกับต่างชาติต่างภาษา ง่ายเลยอันนี้นะก็คือพบรัก แต่เป็นรักในเชิงธุรกิจ คือต้องมีเอกสารสัญญาติดต่อสื่อสาร แล้วก็ต้องมีไมตรีจิต มีความจริงใจต่อกันไปไหว้พระแม่ลักษมี ราศีที่เจอวิบากกรรมพฤษภาคมนี้ หมอลักษณ์เตือนหนักมาก ไปไหนต้องระวัง หมอลักษณ์ราชสีห์เตือนหนึ่งราศีที่เจอวิบากกรรมในเดือนพฤษภาคม 2566 กรรมเป็นเคราะห์ที่ติดตามมาอย่างนี้ไม่พ้น ออกเดินทางตอนกลางคืนต้องระวัง แต่สำหรับคนที่ทำบุญสุนทานเป็นประจำอยู่แล้ว อาจจะรอดพ้นวิบากกรรมพวกนี้ไปได้ ราศีเจอวิบากกรรม คือราศีกัน 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ราศีกันมีคนมาหลอกลวงทำเหมือนรักแต่ไม่รัก แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง บางรายหลงเชื่อ มีการสูญเสียสูญสิ้น เป็นวิบากกรรมต้องระวัง การไปไหนมาไหนตอนกลางคืน ต้องระวังตัว ไป1 ปี ทำพอตัวพอเพียงในเรื่องของการงาน อย่าประชดน้อยใจลาออก เดือนพฤษภาคมมีโอกาสได้สิ่งดีๆ ขอให้ขยันขยัน สุดกำลัง การงานโคจร เล็งชะตา ใช้โอกาสนี้จะดี การเรียนมีปัญหาอยู่บ้าง การเข้าหาครูบาอาจารย์ อ่อนน้อมถ่อมตน คือวิธีแก้ การงานจะมีข้อผิดพลาด เอกสารสัญญา การจดทะเบียนต่างๆ ต้องตรวจสอบให้ดี ต้องระวังกรรมมีเคราะห์ แต่คนที่บุญรักษา บุญจะช่วยหนุนนำ จะไม่น่ากลัว เพียงแต่ต้องรอบคอบ การเงินมีโอกาสได้มาก ประสบความสำเร็จ ดาวการเงินส่งผลให้ได้ จากการงานโดยตรง จะมีโอกาสมีโชคลาภ มีความอุดมสมบูรณ์ เรื่องโดดเด่นเดือนพฤษภาคมของคุณก็คือ การเงินเพียงเรื่องเดียวฟันธง วิธีแก้ไม่เดินทางในยามวิกาลและการอ่อนน้อมถ่อมตนสำคัญมากที่สุด นั่งสมาธิสวดมนต์บำเพ็ญภาวนาจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี